มะม่วงแผ่นหรือว่ามะม่วงกวนของเราก็แห้งแล้วนะคะ อันนี้คือพลอยตากสองแดดก็ลอกได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะพลอยพลอยใสสตอรี่จากช่องพลอยใสสตอรี่นะคะ วันนี้พลอยจะพาพี่ๆมาลอกมะม่วงกวนด้วยกันนะคะ ถ้าใครพอมีเวลาว่างก็มาช่วยน้องลอกได้นะ ทั้งหมดได้เยอะอยู่นะคะ สามสิบสี่ จานค่ะ อันนี้พลอยยังตากไม่หมดนะคะพลอยตากรอบแรกไปก็แค่ถุงเดียวยังอีกถุงหนึ่งถุงใหญ่ๆเลยค่ะ ที่แช่ไว้ในตู้เย็นสามสิบสี่ จานทั้งหมดไม่ได้มีแค่โต๊ะเดียวนะ โต๊ะเขียวๆข้างๆนั้นก็ใช่ค่ะ แต่ว่าพลอยจะเก็บโต๊ะนี้ให้ดูก่อนนะคะ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วพลอยก็จะไปลอกใต้หลังคานะคะ ลอกตรงนี้ไม่ไหวค่ะ กว่าจะลอกเสร็จ สามสิบสี่ จานนี้เป็นเขียดย่างแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าแดดร้อนจัดมากพลอยตากใส่จานโฟมแบบนี้รู้สึกว่ามันแห้งไวนะคะ ตากวันแรกก็คือแดดเต็มวัน ส่วนวันที่สองเนี่ยเวลานี้คือ สิบโมงค่ะพลอยก็เก็บได้แล้ว เพราะว่าจับดูว่าแห้งแล้วก็ลอกได้แล้วก็เก็บเลยค่ะ เพราะว่าถ้าตากนานกว่านี้ จะทำให้มะม่วงเราเหนียว เวลากินแล้วมันจะทั้งเหนียวทั้งแข็งแล้วก็จะติดฟันค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ ถ้าลอกออกมาแล้วรู้สึกว่ามะม่วงยังไม่แห้งดีก็สามารถเอาไปตากต่อได้ค่ะ นำเชือกฟางมามัดนะคะ จากนั้นก็เอาแผ่นมะม่วงไปตากผาดเสาคือเราตากผาได้ค่ะพลอยรู้สึกว่าสองแดดเนี่ยกำลังดีนะคะ ชิมดูแล้วมันไม่เหนียวแล้วก็ไม่ติดฟันค่ะ แบบเนื้อกำลังดีเลยชอบนะคะ ก็เลยเก็บให้หมดเลยค่ะ เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะไม่ฉลาดทุกคนลอกออกมาเป็นแผ่นๆแล้วก็มาวางซ้อนกันอ่ะ มันก็ติดกันใช่ไหม แต่อันเนี้ยพอเห็นเขาทำม้วนๆแบบนี้แล้วมาวางแล้วมันเออ มันไม่ติดกันน่ะ แล้วเวลาแกะออกมากินมันก็แกะง่ายพลอยก็เลยว่าเออมันดีนะ เราลอกออกมาแล้วก็มาม้วนๆเหมือนขนมทองม้วนแบบนี้ค่ะ เวลาหยิบมากินก็ไม่ติดกันเป็นชิ้นใครชิ้นมันเนาะ รู้แบบนี้น่าจะทำแบบนี้ตั้งนานแล้วนะ พี่ๆท่านไหนตากมะม่วงกวนแล้วรู้สึกว่ามันลอกยากเวลาเราลอกออกมาและติดภาชนะก็ลองใช้จานโฟมตากดูนะคะ คืออันนี้ประสบการณ์ที่ใช้จริงลอกง่ายมากไม่ติดจานเลยค่ะ เราลอกเสร็จจานโฟมที่เหลือเราสามารถนำไปใช้งานต่อได้นะคะ ก็คือตากมะม่วงเหมือนเดิมได้ค่ะ ถ้าเผื่อใครที่ทำเยอะ จานที่พลอยลอกออกพลอยก็จะเอามาตากต่อนะคะ เพราะว่าที่เหลืออีกถุงหนึ่งน่ะก็ยังไม่ได้ตากที่อยู่ในตู้เย็นที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปเนาะ หรือพี่ๆมีเคล็ดลับและเทคนิคที่มันดีกว่านี้ก็สามารถมาแชร์มาแบ่งปันกันได้นะ ว่าตากยังไงไม่ติดตากยังไงถึงจะลอกง่าย และตากยังไงถึงจะแห้งไวนะคะ สามสิบสี่ จานไม่ใช่น้อยๆเลยนะทุกคนลอกออกมาแล้วก็ได้เยอะเหมือนกันนะ ใกล้จะเสร็จแล้วแหละ แต่กองมะม่วงอยู่ตรงหน้าก็คือโอ้โหรู้สึกว่าภูมิใจกับผลงานตัวเองมากวันนี้ชิมดูแล้วคือรสชาติอร่อยมากเลยค่ะ หวานแบบหวานไม่มีรสเปรี้ยวเลยทั้งๆที่เราไม่ได้เติมน้ำตาลไม่ได้เติมอะไรเลยนะ มาแผ่นสุดท้ายแล้วค่ะ ลุ้นไปพร้อมๆกันว่ายังจะลอกออกมาสวยเหมือนเดิมไหมนะคะ ลอกไปลุ้นไปนะคะ เพราะว่าบางอันมันก็แอบเหนียวแอบติดนิดนึง บางอันมันก็ลอกง่ายนะคะ ลอกๆกิ้งๆม้วนๆแบบนี้ เออเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สวยทุกชิ้นเลย